แต่แต่แต่ก่อนคุณยายคุณยายเป็นจั่งใดเล่นเลข
ก็อยากเล่นเลข
กับมันไปนาแล้วกูอยากให้มันออกวันละสามที
เจ้าได้มาตัวใดข้อยก็ซื้อตัวนั้นล่ะข่อยมัก
อ๋อข่อยมัก
เออข่อยมักเล่นเลข
อีปุยหัวสักตายอยู่เพิ่นว่าเพิ่นอยากออกมื้อละสามเที่ย
แล้วบัดนี้อยู่ต่อมา เอาผู้ใดได้ตัวใดซื้อซื้อเสียละพันสองพันเด้
โอ
บ่แม่นซื้อบาทสองบาทแล้วโมเด้
้ ซื้อหลายวะติ
เออซื้อหลาย
ซื้อหลายก็เบิดหลายแล้ว
กาว่าสิรวย
กะว่าสิรวยเลย
เออบัดนี้มาถือเทียนหนึ่งออกน้ำดอกไม้ มันออกไอ้ ดอกไม้นั่นดอกไม้ม่วงมั่งแม่แดง ก็มาถืออยู่อัน
ดอกอันกับกาบมัน
เออพันหา ได้เงินพันหาเอาไปซื้อรถใส
อืม อ๋อซื้อได้ได้เงินปัญหาไปซื้อรถเข็น
เออ เออ
ได้
เอาผ้าเว้นเอาไปโลด บัดนี้ก็อยู่ต่อมา อ่ะมันถือแค่ขั้นหากูจะเอามันรวยดิ เออ
เอามันรวย
เออ มีกล้วยอยู่สิบตัว
มีควายอยู่สิบตัว
เออ ขายคู่หนึ่งเลย กล้วยแม่ลูก ขายหลายเป็นไหนตัววะขายสี่พันห้า
อ๋อขายควาย
เออ
ขายควายกระบือ ขายกระบือสี่พันห้า
ขายได้สี่พันห้า บาทนี้ เรียกเรียกเรียกพวกเขาเล่นเลขอันหุ้นแม่ยายนวล
<laughs>
เออ ไปเล่นเล่นเลขหุ้น
อ๋อ
จ้าจ้าจ้า
ออกไป
มาหอซอยนี่กล้าให้ตาฮอว่าเป็นหมดยาย
ได้งวดหนึ่ง มาถือ ถือห้าสิบบาทได้เงินสามพันกว่าบาท
เอา
โอ้ยมันคือไม่หน่อยสิเนาะกูจะทุ่มแมมจักหมื่นมันกันนะว่าซั่นละ
โอ้
บาทนี้มาเล่นอีก มาเล่นเลขเลขหุ้นอีก อันนี้ก็เบิดพันหา ไม่ เฮ็ดจังไรล่ะสูมันคือมาหมดไปเบิดไปรายได้กูคือมาหน่อยลง <laughs> หน่อยลงอะ
อืม
มันจะกูขายหัวขายสวนผู้เจ้าเล่นจิ้มหายไว้วอดไปต้นตัว
ขายน้าหมดแล้ว
บาทนี้ บาท
ขายควายสองตัวนี่เด็กได้มาคืนบ่เงิน
บ่บ่บ่
บ่ได้คือจักบาท
บ่ได้คืนจักบาทควายก็ควายก็ควายก็หมดไปอาหลาดเลยนี่
เบิดอะไร
ควายควาย <laughs> โอ
อันนี้เหลื้อสองแล้วเนาะ
ข่อยกัน เลี้ยงเลี้ยงไอ้แก
เออสองสามก็ใส่ไปโลด
อันนี้เว้าความจริง
ข่อยอัน
พอก็ถือเหรียญหาเขาก็ยังใส่
เว้าความจริง
อืม
ไปเลย
ได้สองเหรียญสองเหรียญเอา
พอดี พอดีก็ถือมาเรื่อยๆเทียละสี่บาทห้าบาทสิบบาท
เหรียญสองนะเขา
มันก็บ่ใช้ประโยชน์แค่สองร้อยสามร้อย
อืม
เอ๊ะ แล้วกูเศร้าผู้ใดสิกินกูว่าซั่นดอก คันผู้ใดออกเลขมาจะใส่คำนวณนี่เราเอาเลขมาให้ก็จะได้ล้างมือนี่
อ๋อเอาเลขมาให้ว่าติ
โอ้ยเอาซองแหละเนาะเขามาแจกซองเหล็กเนาะ
เขามาแจกซองเนาะ
ซองเลข
คันถือเขาก็อันนี้คันว่าถือเขาก็มาอันนี้มาเอาโอ้คัน
คันถือเขาคะ
คันว่าซื้อเขาก็มาเอาคือเก่ามาเอาเงินนำเฮา
อ๋อเป็นเงินซองเลขซอง
เลขซอง
เออ
เลขซอง
ตกตกลงกันจะไปซื้อตัวอย่างเขามาเอาเงินน่ะเขา
อ๋อ
ป้า
บ่ซื้อ
เจ้ามาช่วยกันเด้อเพิ่นว่า
หามันออก
<laughs>
แล้วมึงเสียให้กูจิ้มหายไว้ไล่พุ่นเด้อไว้ใจดอกซองแล้วก็ซองแล้วห้ารอบหกรอบก็เบิดหลายพันหลายหมื่นแล้วเด้อนี่ว่า
อ๋อเหมือนหลายพันหลายหมื่นเป็นเลขซองเขาอ๋อเป็นเลขซองเขา
เรียกซองก็มีเรียกผ้าให้มาก็มี
เอาอัน เอา ฟังไปสิว่าให้ฟังข่อยเลี้ยงของข่อยเด้อบัดนี้
อืม
ข่อยสาวหลอกจอกจอกบักบอยนั่นเพ้อเนาะ หนึ่งสองสามเพิ่นว่าหวดหนึ่งสองสามปีนั่นหนึ่งสองสามโอ้มันแลนแข่งกันมันบอกเด็กกูน้องข่อยเกียร์มอนอยู่ ตื้อไว้คักอย่างดีเลย มาสาวหลอกเลขที่ออก พี่น้องพญาเอียนมาเต็มเฮียนบัดนี้ มาหาซื้อเลขห้าศูนย์มันบ่มีมองซื้อเพิ่นว่าเขมิ้นว่าคนใจ
อืม
บ่ได้แม่ที่เบิดดา
เขาตัวละร้อยสองร้อยได้ยินปั๊บไปเลยห้องเจ้าของ
จากของบ้าวจำ
บ่ ออกมาหนึ่งสองสามซ้ำไม่ยี่เขียวถือกัน
จะแม่ สมนำหนา
เออบุญวาสนาบ่ได้นำเขา
เออ ไปเอาเลขเขาว่าสั่นหาสิบคูณหาสิบโล โอ้
ซึ่งเมื่อนี้ผู้ใดเอามาดีปันได้ก็บ่สน
ต้ม มันต้มกูคักอีหลีตัวนี่เลขว่าซั่น
อ๋อเลขเลข ขายขายควายซื้อเลขนะครับ
กะ ไปวัดจันโอ
อืมขายก็ซื้อเลี้ยงแล้วทิ้ง
อันไม่ไงแม่
อืม
หายไว้ไว้เลย
งวดตักบาตร
<laughs> ซุมื้อนี้เซาเซาซื้อได้จักปีแล้ว
โอ้ย
โลโดนแล้ว
ออกจากวัดมาจักปี เท่าเดียวนี่ จักปีละแดง
บ่รู้
เข้าวัด ออกวัดมานี่
บ่รู้
ที่หาปีละไรเจ้าหึสิสิไป
บ่แม่นสิบ สิบปีไป
บ่ทันหอด
หมอกายกายกายสิบกายอยู่พ่อใหญ่มึงตายมาห้าปี
อืม
เออแม่นอยู่
แล้วบ่ทันได้ เล่นเลย
อัน อันหมู่เจ้าตั้งมงคลอยู่ไหมเขาสิเอาเลขไปเอาสร้างสามหัวไปเหยียด
นี่ล่ะแม่เรียก ขนาดไปจำศีลนี่ไปจำศีล
กับจานโอ
อืม
ยังได้ได้กลับไปหาจับมือเด็กเด้
เออ เพิ่นตั้งมงคลอยู่ศาลาเพิ่นก็แล่นยาม
อ๋อ
มักคักเด้มักเล่นมักผู้ใดเว้าหยังบ่รู้
ผู้ใดเอิ้นถามว่าหมู่เจ้าไปหยังไปวัด
ผู้ใดเว้าหยังให้ฟังบ่ได้เลยต้องเอาต้องซื้อ
เอาบัด
ไปหอดแล้วแม่อัน
แซ่บ
แม่เยเว
<laughs>
ไปหอดวัดแล้ว
โอ
อันเอาเอาเหรียญ้ไปเพิ่นเพิ่นว่าเหรียญปลอมมัน
ขอ
โอ้ยอาตมาเหยียดไว้แล้วเพิ่นอะไรมาแล้วเหรียญเพิ่น
เช็ดน้ำหมักไหมล่ะ เดี๋ยว เอากระติกน้ำหมักมา
เพิ่นเขียนให้เพิ่นให้มาบ้านได้เด้บัดนี้
อืม
อ่าอันสามหา
ยากเนาะโอ้ย
สี่แปด
เอางวดเดเดงวดนี้บ่ซื้อบ่ครับ
เศร้าเขียวกับว่าเศร้า
วัดว่างหันเบิดสองร้อยบ่ถือว่า
งวดนี้สิซื้อบ่งวดนี้
เห็นงานยายเขียวไหมเฒ่า
บ่ฮู้ บ่มีตัวใด
บ่ทันได้
เออ
เอาเจียวหมากมาเก็บเลย
ก็สิซื้องวดว่างหันนะ
บ่ได้ซื้อน้ำกันไอ้โคตร
บ่มันออกไปแล้วด้วย
แม่มันก็โลกว่า
ข่อยสิบ่ซื้อดอกน้ำผู้ใดก็ได้ข่อยย่านข่อยรวย
อัน
มันสิรวยไปหนา
ข่อยรวยพอแล้ว
ไปมาเราเพิ่นเขียนให้สามหา
มันสิรวยไปหนาวะจี
สามหาสามสี่แปดแปดสี่เอาเอาไปซื้อเอาน้อมตาเอาไม่งี้กองเขียนให้ทุกคน
อืม
มาหอดบ้านแล้วตื่นมื้อเช้าอันเนี้ยแถวบ้านมาขุดมันว่า แม่ไม่ไงปะนะ เจ้าได้เจ้าไปเอาเลขสิ่งขึ้นนี่เออได้บ่ได้ได้
กะละพึกนะครับนี่เขาเรียกแถวบ้านเขาเอิ้นกะละพึกเนาะ
อืม
เป็นเงินนะครับโปรยทานเงินไปโปรยทานนะครับคุณลุ
เงินโปรยทานบ่เนี่ย
อยากจะโปรยทานนะครับทำไว้เพื่อไปโปรยทาน
มื้อคืนข่อยฝันว่าเขาอัน ขนซีนเขาเงี้ยเอาเล่หมองตู้ข่อยอยู่นี่ไหมนี่เจ้าก้อนท่อหัวนี่ปะนะเตรียมรถใส่ปะนะบ้านเลขที่เพิ่นเท่าไหร่สี่สามประมาณนี้
อืม
โอ้สามสี่ สามสี่
งวดนี้บ่
บ่เว้าเรื่องงวดปีกายนี้เออ
เว้าแต่เขามาบ่แม่นเว้าเดี๋ยวนี้
แล้วเว้าเรื่องเก่าความหลัง
เว้าเรื่องเก่าฟังสิเว้าให้ฟังบัดนี้
เออ มันเป็นหยัง
อืม
พอตาได้ยินเขาว่าสี่สามเลขบอกเลขบ้านเลขที่เขา
ขึ้นสิ แต่ว่าเพิ่นนี่บ่เศร้าซื้อดอกก็ซื้ออยู่คือเก่าล่ะ
เพิ่นนั่นเล่นไปซื้อน้ำเขา
อืม
สี่สามสามสี่สามหาพาเขียนให้หอดเบา
อืม
เท่าเลี้ยงหยาหูไหลเนาะซื้ออยู่เดินไป
อืม โอ
ยาย้
มักเลขดังเลยบ่ได้ถือนำเขาซ้ำ
เออเจ้าคือว่าเอาแน่สามหาเพิ่นซื้อเขียนให้
อันละผู้ใดเอาใบตองมาใส่เบ็ดมันเบิดและติยาย
เอาห้าบาทเปอร์เซ็นต์ได้เปอร์เซ็นต์สิบบาทเอาห้าบาท
หมดตัว
เอา
ได้ห้าบาทเท่านั้นละ อันพ่อเงี้ยไม้บอกปีปวดขาได้ยี่สิบห้าบาท ปีนี้ก็บอกตาอีกเด้ ต่อช่วยตรงเต้งวะหกกับเราสิซื้ออัน เราสิซื้อหกสี่เนาะ หกกับเก่าตัวเดียวกันได้ยายตาสนะเออ
มาคักหลายขนาดข้าผ่าขาวอยู่กันยังแลไปหาเจ้ามือ
โอ้โหยังแลนเอาเงินไปให้เขา
จะอ่อน
ซุมื้อนี้ได้เซาเลยเซาซื้อเลย
ตาเจ้าซื้อว่าละตาเลขอะมันออกมาแล้ว
บ่สนผู้ใดบอกมาจังไดบ่
คอยซื้อตับแปดอันอัน
อืม
สิดังมาแต่ผู้ใดก็บ่นึก
สี่ สี่เก้ากันนะมันออกเก้าสี่เนาะ
อืมจบย้อนเลขดังผลสุดท้ายก็คือจบย้อนเลขดัง
บ่เคยสนใจ
หกสี่เพิ่นกับวันใดได้มีไงเขียวเพิ่นกับว่าได้ซื้อเพิ่นยังสวย
นี่คุณยายก็ช่วยกัน
อืม
เออ
ทำกะละพึกเนาะครับภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังหึ
เอากาลาพึกนั่นล่ะ
แม่นบ่
มันก็เอิ้นกาลาพึก
คอยจักเดียวคอยถือเครื่องผมก็บ่
โปรยทาน
ข่อยฮอกก็ซื้อว่างันลาสองร้อยอันอีจันมาฝันคักฝันแน่นี่ก็ได้
คอยถือเครื่องเดียวกับปางผมก็บ่ถือจักเทื่อ
อืมเซาซื้อเลยติ
อืมกำลังมาซื้อมื้อเช้า
ซื้อมื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่ซื้อตัวใด
ก็งั้น
ฮะ
ออกจังไดบ่ว่าท่านฮอดวันที่สิบหก
โอ้ยวันที่สิบหกคุณ
เนาะ
ใส่ใส่ใส่ซื้อตัวใดให้เบิ่งนำแหน่ให้ให้ยายยายผมเบิ่งแหน่มา
เขาซื้อเลขมึงนั่น
เอาเอา
โอ้โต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 จกบิน
เอาเอา
เออมึงจะรวยเงินเด้อ
โอ้นี่คุณนี่เนาะอ๋ออันนี้คุณยายซื้อตัวนี้นะครับคุณยายซื้อตัวนี้
อืมอืม
เอาดูเด้อครับเดี๋ยวสิว่าบ่บอกเดี๋ยวจะว่าไม่บอกนะครับ ผู้ลงคนเนี่ยก็เคยขายหอดควายซื้อนะครับรอบนี้บ่ขายอยู่บ่ครับขายอยู่บ่
ใครได้บ่มีควายแล้ว
บ่มีกล้วยขายเบิดแล้ว
ขายหมดแล้ว
ขายเบิดของเลย
โอ้
ตากระตาย ลูกก็ไปเอาเมียหนีเบิดอยู่แต่ผู้เฒ่าคนเดียวไม่
เออ
มึงบ่อยากได้กูก็บ่อยากได้คือกันเลยเว้ยกำมันใส่กระเป๋าซะเนี่ยว่าซะดอก
อ๋อ
กำเงิน
อันนี้
แสนได้เขา
เก้าเจ็ด โอ้เก้าเจ็ดนะครับ
อานะมันซื้อเก้าเก้าสองตัววันสามใบ
มักเลขอ๋อเป็นเลขพศเลขเลข เลขคุณตานะครับคุณตาที่อยู่ด้านหลังผมนั่น
ตาแปดสี่
สองสองสี่เจ็ดเก้านะครับสองสี่เจ็ดเก้า สองสี่เจ็ดเก้าอายุ
อันอันเดือนปีเกิดต้น
แปดสิบสี่สอง
อายุแปดสิบหก
อืมเกิด
แปดสิบหกแปดสิบสี่
อายุอายุแปดสิบสี่
มันเป็นแปดสิบหกนี่แหละแปดสิบสี่
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่กับแปดสิบหกแดง
แปดสิบสี่แปดสิบ
เอาแต่ใครชอบตัวนี้นะครับนี่จัดเลยนะครับจัดเลยเดี๋ยวจะว่าไม่บอกศูนย์เก้าเจ็ดนี่
โอ้ยจะมาหาตัวให้กูเบิ้ลเงินหลายบักนี่ก็ได้
ว่าได้ตัวได้นี่เขาซื้ออีหลีเลยนี่ เขา
กูกัน
ซื้อแล้ว ซื้อแจ็คกี่ถือว่าถือแล้วตี
ว่าได้ตัวก็ยังว่าซื้ออีหลีนี่
ก็รู้ว่าซื้ออยู่
เอาคนเศร้าซื้อได้ก็เศร้าไปตัวเนาะ
แต่จะไม่ให้กูได้ยิน
เดี๋ยวอยากซื้อน้ำอีก
เดี๋ยวบ้ากูจะขึ้นอีก
อ๋อ เอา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 ตัวนี้นะครับ
อันนั้นคนซื้อเก้าสี่
เก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ด
โอ้เก้าสองวัน
เป็นอายุนะครับ เป็น เป็น เป็นเลขพศนะครับ เลขพศสองสี่
เก้าเจ็ด
สองสี่เจ็ดเก้านะครับ อายุแปดสิบสี่
อันไม่ใช่แสนนั่นปัดซื้อเลขหูว่ากับบัดเข้าไปเบิ่งนั่งก่อนนะว่าบ่หูโต้มื้อนี้
อ่ะ
อืม
บ่หูโต้
นี่นะครับนี่
ปันผ่าค่าเคียงไว้
เดี๋ยวจะว่าไม่บอกนะครับ สองสี่เจ็ดเก้า สองสี่ แต่ว่าสองสี่นี่มาแรงมากนะครับ นี่ คุณพ่อโพท่านจะให้โชคนะครับ งวดนี้นะครับ เดี๋ยวจะว่าผมไม่บอกนะครับ ท่านให้โชคนะครับ สองสี่เจ็ดเก้า หรือจะอายุแปดสี่แปดห้านะครับ ซื้อขึ้นซื้อลงไป เอา ลองนำไปรุ่นไปเสี่ยงดู